สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการ ล่าสัตว์นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บเบ็ดอีกทีเนาะ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ ช่องเล็กสายล่าคนหากินครับผม <coughs> เมื่อคืนลงเอาไว้หกสิบหลัง นะครับ แต่กลางคืนไม่สะดวกถ่ายทำเนาะก็เลย ถ่ายตอนเช้าตอนเก็บทีเดียว สภาพใหม่น้ำเพิ่งเข้าได้สองวันเนาะข้าวเกี่ยวแล้ว แต่น้ำขึ้นค่อนข้างไวเลยเมื่อคืนต้องขยับเหยื่อทุกรอบเลย โอเคครับเดี๋ยว มาลุ้นกันว่าเช้านี้จะได้สักกี่แต้มครับเมื่อคืนได้ไปไปสองรอบได้ไปสิบตัว ถือว่าปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เช้านี้มาดูกันว่าจะได้สักกี่ตัวเนาะ ลุ้นกันยามเช้า ปลาจะติดกันน่าจะติดช่วงเช้า ปลาหัวค่ำได้ไป รอบแรกได้ไปแปดตัว ก็ถือว่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่ <coughs> รอบที่สองได้ไปอีกสองสามตัวเล็กๆก็เลยกลับบ้านเลย ภาพหมายก็สวยอยู่แต่ เหมือนปลายังไม่ค่อยวิ่ง มีรอยกินนะครับแต่มัน ไม่อยู่ โอเคครับเดี๋ยวยังไง ลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะว่าเช้านี้จะได้สักกี่แต้ม มาแล้วครับแต้มที่หนึ่ง เก็บมาเกือบสิบคัน โอ้ย ปลาก็กัดดีนะครับกินเหยื่อ แทบทุกคันเลย แต่ไม่ค่อยติดตัวไม่โตมากนะครับ โอเคเก็บก่อน เดี๋ยวลวดเหมือนคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วหลุดโชว์เพื่อนๆไปตัวหนึ่งอะ ปลามันน่าจะตัวเล็ก ปลาใหญ่ยังคงไม่วิ่งมั้ง มันก็เลย กัดแต่เหยื่อ แต่ไม่ค่อยติด ปลาน้ำมันเพิ่งขึ้นด้วยขึ้นได้สองวันนะ เมื่อเช้าเมื่อคืนมาคะนายังไม่ท่วม เช้ามาคะนาท่วมหมด โอเค ครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม มาต่อกันอีกหนึ่งคันครับโอ้โห เดินเหนื่อย ถือว่ากินน้อยครับ นี่ก็มีแต้มที่สองโอ้โหฟุกด้วย ติดปลากดครับ ตัวสวยอยู่ เพิ่งเคยได้นะครับปลากดติดเบ็ดเขียด ฝั่งนู้นน้ำก็สวยนะน้ำตื้นๆแต่ไม่มีปลา ปลาไม่กิน มีรอยกัดเหมือนกันนะแต่ไม่ติด ไม่รู้ว่าปลาระแวงหรือว่า ปลามันตัวเล็ก กินไม่ค่อยติดกัดเหยื่อแล้วส่วนใหญ่ แล้วก็ เขียดจมน้ำตายหมด โอเคครับเดี๋ยวต่อกัน ครับมาลุ้นกันคันนี้ ดึงคันโก้งเลยไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่า จมเลย อยู่หรือไม่ โอ้โห ไม่อยู่ครับ น่าจะเป็นปลาไหล โอเค แค่นี้ก่อนเดี๋ยวปลดเบ็ดแป๊บนึง ครับผมต่อ มีดิ้นครับมีดิ้นเมื่อกี้หลุดไปแล้วคันหนึ่ง เมื่อกี้ดึงคันงงเลยจะหลุด ไม่อยู่อันนี้น่าจะอยู่โอ้ ตัวไม่โต แต่ก็ยังดีที่กินอยู่ เบ็ดผมปลากินค่อนข้าง หมิ่นเนาะ ไม่รู้เป็นอะไร ติดขอบขอบปาก น้อยตัวจริงๆนะครับที่จะติดแบบ ลึกๆเลยอะ ขอลบนิดนึง โอเคครับ เมื่อคืนมาลงตอนมาปากตอนหัวค่ำฝั่งนี้ไม่มีน้ำเลย ตอนนี้เรียบเรียบร้อยเต็ม โอเคครับเก็บเบ็ดก่อน ครับคันสุดท้ายครับผม หนึ่งแต้ม ตัวทักเท่าดำมีดได้ น้ำท่วมเลยนะครับเมื่อคืนมายังน้ำนิดๆก็ถือว่า ไม่ค่อยกินเนาะ เบ็ดหกสิบคันเช้า ผมก็คาดว่าเออน่าจะเช้าน่าจะ ปลาน่าจะกินดี แต่มันก็มี กัดเหยื่อแทบทุกคัน กัดเหยื่อค่อนข้างเยอะเลย แต่ไม่ติดไม่รู้ว่าปลาตัวเล็กหรือมันระแวง แล้วก็เขียดจมน้ำตายส่วนหนึ่ง <sighs> เดินเหนื่อยได้ปลามา สามสี่ตัวเล็กๆโอเคครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานปลารวมที่บ้านกันแล้วกัน ครับผมเก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยถึงบ้านแล้ว สรุปปลารวมเช้าครับผม เมื่อคืนได้มาสิบกว่าตัวสิบเอ็ดตัวเช้าได้มาอีกสี่ห้าตัวเล็กๆถือว่าพอได้กินตัวสวยอยู่ แต่ปลาไม่ ไม่ค่อยกิน ตอนเช้ากินเหยื่อแทบทุกคันแต่เป็น ไม่ติดน่าจะเป็นปลาเล็กหรือปลามันกินระแวงผมไม่แน่ใจเนาะ ปลาใหญ่มันยังไม่ขึ้นมามั้ง <coughs> มีแต่ตัวเล็กๆกิน เบ็ดหายไปสองคัน หาไม่เจอ <laughs> โอเค ก็ยังดีครับผมยังได้ ทำกับข้าวเนาะให้แม่ใส่เกลือ ก็ได้ไปอีก น่าจะสักสองโล ไม่น่าจะเกินสามโล แต่ปลาไหลน้อยๆมาตวง โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจนะครับ กับช่องเล็กสายล่าคนหากิน โอ้เสียงเป็ดร้องให้เอ็ดเลย ถึงเวลากิน <laughs> เจ็ดโมงกว่ายังไม่ได้กินปลาเป็ดยังไม่ได้กินข้าว โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเนาะช่องฝากช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเวลาไปตกก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ปักเบ็ดอีกทีหนึ่งลุ้นอีกทีว่าจะได้ไหม เพราะสภาพหมายตัวนี้น้ำเริ่มเข้าเป็นค่อนข้างเยอะแล้วปลาเริ่มกระจาย แต่ปลายังวิ่งไม่เต็มที่ ปลามันคงยังไม่ทันรวมปลาใหญ่ยังคงไม่ขึ้นมั้ง เพราะปีที่แล้วมีแต่ตัวดีๆแต่ปีนี้ยังไม่เคยมีตัวใหญ่เลย โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กสายล่าคนหากินครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ